ของพี่เขาเหลือกาแฟปั่นใส่มุกอีกแก้วนึง ยังไม่เสร็จนะ น้ำอะไรดูก่อนได้เลยนะคะ ยังข้างหลังยัง อ่า อุ้ย สตรอเบอรี่นมสดปั่น แต่ว่าเป็นซอสสตรอเบอรี่ที่เบลเคี่ยวเอง สั่งได้เลยนะ ใช่ ตอนนี้คิวที่แปดสิบสี่แล้ว
ไข่มุกสอง
แปดสิบสี่คิวได้กัน โอ้ ดูแม่เดี๋ยวปั่นให้ใหม่นะคะนี่แม่ค้าขอกินก่อน <laughs> ว่าไป อ้าว ตกเลย เราต้องแทงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊ชนแก้วเขา
อืม แล้วก็ฝั่งนี้ เมื่อกี้น้องเดินผ่านพี่คนนึงที่สั่งก่อนหน้านี้บอกเอาแบบนั้นน่ะที่พี่เข้าไปเมื่อกี้ <laughs> อ่า เสร็จแล้วอุ้ยสุดๆบอก กินก่อน
ตอนนี้ร้านแน่นมากๆนะครับ ร้านแน่นมากๆ คนเยอะมากๆ มากมากจนแบบมากจนน่ากลัวนะครับ <laughs> เยอะมากตื่นเต้นมากครับทุกคนตื่นเต้นมากๆครับ ตอนนี้ยังแน่นอยู่นะยังแน่นอยู่นะครับ ยังโอ้โหทุกคน ไปมาเที่ยวมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ